สวัสดีค่ะเพื่อนๆมองเห็นเอไหม มาทานส้มตำกันค่ะ กลัวจะมองไม่เห็น ถ้าเห็นหน้าก็ไม่เห็นส้มตำ
อร่อยมากๆ
อร่อยก็ มีการมาแซวอร่อยมากๆแซ่บเชิญแซ่บมามามา ส้มตำสมุนไพรเครื่องเคียงเยอะแยะเลยค่ะผักปลูกเองก็มี ซื้อก็มี มาเด้อมาเด้อมองเห็นบอ แป๊บหนึ่งนะคะ เอไม่แน่ใจว่าจะเห็นกัน เพราะว่าเนี่ยเอชิดหมดแล้วอ่ะคือว่า มันหมดแล้วอ่ะมันแบบว่า มันแบบว่าใกล้ที่สุดแล้วอ่ะแค่ เอื้อมมือเราเองอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนาะเห็นไหม มันถ้ามันมาใกล้ๆแล้วมันจะแบบว่ามันจะเห็นไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำไงละ เงยนิดนึงนะ กว่าจะได้กินนะ ตอนแรกตั้งได้แล้วพอมากดเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ได้อะค่ะ เนี่ยเนาะได้แล้วเนาะแค่นี้ก็พอละมา ส้มตำ มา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  ส้มตำสมุนไพร แซ่บเด้อมามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามา ขออภัยเด้อกินคำใหญ่ไป ถ้าเราจะเคี้ยว มันจะได้ยินเสียงนะแคบหมูอ่ะขออภัยนะเพราะว่าบางคนแต่ว่า ได้เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเอก็ ทานให้พี่ๆเพื่อนๆที่บ้านที่เมืองไทยดูแต่ได้ดูกันทั่วโลก เอก็ happy กับคนที่เขาเห็นเอทานแล้วเขาก็หิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเอก็ขออภัยนะคะ ส้มตำสมุนไพรค่ะ แซ่บแซ่บ เอได้เพาะถั่วงอกไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเพาะถั่วงอกให้เพื่อนๆไว้ให้เพื่อนๆแล้ว แต่เดี๋ยวว่าเขางอกมาเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยว เอจะเอาลงทีเดียวนะคะ มีพี่ๆบางคนถามว่าคนอีสาน กินข้าว ทำไมต้องเอาผักห่อก็เป็นสไตล์ของคนอีสานค่ะคนอีสานเขากินข้าว อย่างเงี้ยบางทีเขาก็เอาผักห่ออย่างเงี้ย ผักห่ออย่างเงี้ยเนาะบางทีเขาก็ เอาขนมจีนเนี่ยไปใส่ ก็เป็นสไตล์ของคนอีสานเขาทานกันอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยเขาก็ห่อกันอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ราดน้ำบางทีเขาก็เอาไป บางทีเขาก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีถามว่า กินข้าวเสียงดังจุบจับจุบจับแล้วต่างชาติอ่ะ เขารู้สึกยังไง ก็ถ้าสำหรับสามีภรรยากันแล้ว ก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่า ถ้าอยู่ข้างนอกมันก็ดูน่าเกลียด แต่อันนี้เราทำในบ้านเราเนาะ เราทำในบ้านเราเราก็ ยังไงก็ได้ค่ะ แฟนเอ๋อะ บางครั้งเขาก็ดุเนาะ เรื่องทานข้าว เรื่องอัน เวลาเคี้ยวแคบหมูแล้วได้ยินเสียงดังบางทีเขาก็ดุ เอ๋ว่าเคี้ยวเสียงดังจัง แต่เอ๋บอกว่าที่รักเธอลองเคี้ยวดูสิ แล้วฉันอัดวิดีโอให้เธอ แล้วเขาก็เอาไปเคี้ยวแล้วเอ๋ก็อัดวิดีโอดังไหมเขาบอกเออก็ดังเนาะนั่นน่ะมันก็เลี่ยงไม่ได้อะค่ะมันก็ดัง มีแฟนคลับเอฮะ เนี่ย ไอเรื่องวีซ่าถาวรยังไม่ได้คุยสักทีนะฮะ ยาวมาหลายวันแล้ว ไอเพิ่งทำบัญชีเสร็จขออภัยนะคะ เอาเรื่องง่ายๆไปก่อนเนาะ ใจเย็นใจเย็นเอาเรื่องง่ายๆไปก่อนขออภัยขออภัยเด้อ ที่ว่าจะ เอาเอกสารมาให้ดูสักทีเอามาให้ดูเอามาเล่าให้ฟังยังไม่ได้เล่า ไอ้เพิ่งทำบัญชีเสร็จจริงๆขออภัยอย่างมากนะ ก็ มี เอาเรื่องง่ายๆก่อนเนาะ แฟนคลับเอถามว่าพี่เอ การรักษาพยาบาลที่ ฮอลแลนด์เป็นยังไง สำหรับความรู้สึกของเอนะคะ เท่าที่เอได้มาอยู่ใน ได้มาสัมผัสได้มาอยู่ที่ฮอลแลนด์อ่ะ ก็ คุณหมอที่เมืองไทยอ่ะ ดูแลเอาใจใส่ดีกว่า ถามว่าคุณหมอที่นี่ ดูแลเอาใจใส่ไหมดูแลเอาใจใส่เหมือนกันแต่ก็ เขาทำตาม step ในกรณีสมมุติว่า วันนี้เอจะพูดสองเรื่องควบเลยนะถ้าเวลาพออ่ะ สมมติว่าเราไม่สบาย เราไปหาหมอ เราเป็นไข้อยู่ที่นี่นะเราเป็นไข้ เขาให้เรากินพาราก่อนอาทิตย์หนึ่ง ถ้าไม่หายก็ค่อยไปหาหมอ ถ้าหมอเขาลงความเห็นว่ายังไงคุณถึงได้มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลต้องไปหมออนามัย ถ้าคุณไม่ไปหมออนามัยนะ คุณก็ต้องจ่ายเองแต่แพงมาก อย่างเอเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องประกันน่ะ ที่ฮอลแลนด์น่ะ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ ประกันที่ฮอลแลนด์น่ะคุณต้องจ่ายเองทุกปี350ยูโรทุกปีคุณต้องจ่ายเอง คุณจะเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมุติว่า คุณ
You got no shirt on.
<laughs>
I want come up with another shirt. I have to go upstairs, I don't know my time.
นะ ไม่ได้หันดุกันยก
In Nederland.
ลุงพันบอกว่าอยากเข้ากล้องจังแต่ว่าเขาโป๊เขาไม่กล้าเข้าไม่กล้ามา <laughs> ก็ การรักษาที่นี่เหรอคะ เอ๋เป็นผื่นขึ้นเล็กๆเต็มตัว ก็ไปหาหมอ ก็ หมอก็ยังไม่ส่งเอไปโรงพยาบาล หมอตัวหมอเอง เขายังต้อง เขาตัวหมอเขาถามหมอกันเองอะอย่างสมมติว่าหมอรักษาทั่วไป ต้องไปถามหมอผิวหนังอะ เราไม่ ถ้าเราจะไปโรงพยาบาลนะ ก็ พวกที่เกิดอุบัติเหตุอะปุ๊บปั๊บเข้าไปได้ถ้าอยู่ดีๆนะ เราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเองนะ เราเสียเงินบาน ประกันไม่จ่ายนะ ประกันจ่ายบางส่วน แต่ไม่จ่ายในส่วนที่ มีสัญญา ที่เขาเขียนไว้ในประกันอะสัญญาประกันอะทุกที่มีเหมือนกันหมดนะคะ นะ ถามว่าการ อยู่เมืองนอก ยาพวกยาเยอะอะไรเขาดีนะ อย่างพวกเอเป็นผื่นอะไรเนี่ยเอายาเข้ามาทาอุ้ยหายแล้วแต่เดี๋ยวขึ้นมาอีกผื่นขึ้นมาอีก มา เอาเสื้อมา ค่ะเอ็กเท็กซ์ตูซิเตอร์
สวัสดีครับ
ตูซิเตอร์
สบายไหมอลิสไอ
สบายดีไหม
โอ้ยมักมัก
อร่อยมากมากแซ่บอีหลีเด้อ
จับเอลิโด
เออ
ไป
เผ็ดมากๆครับ เผ็ดมากๆครับ
Ik hou niet van kap.
เผ็ด It's so spicy exact
Maar mijn andere land kap.
Ja, exact and you repeat.
Hè?
เผ็ดมากๆครับ
Pek mak mak kap.
เออ โอ้ถึงตอนไหนแล้วเนี่ย
Ik kom weer voor je.
น้ำเปล่านะคะไม่ใช่น้ำโค้ก ก็ ตอนว่าโอ้ลืมเนี่ยถึงตอนไหนแล้วเห็นไหม ลุงฮันมาขัดจังหวะลืมเลย ตอนว่า หมอที่เมืองไทย กับหมอ ยา พูดถึงยาเนาะ ยาที่นี่นะ เขาดีก็จริงอย่างสมมติว่าเอ๋เอายามาทา เอ๋เอายามาทา หาย เลยค่ะ แต่สักพักหนึ่งมันก็เห่อขึ้นมาอีก หื่นนะ หน้าร้อนด้วยเปล่าไม่รู้เนาะ เห่อขึ้นมาอีกก็ทาอีกก็หายอีกก็เป็นอย่างเงี้ย จนเนี่ยเราไปหาหมอตั้ง 80-90 รอบแล้วเขาก็ไม่ยอมเช็คเลือดให้เรา เขาก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรถ้าเธอติดเชื้อเธอก็ต้องแบบว่าเป็นไข้เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่นี่เธอไม่ได้เป็นอะไรฉันดูแล้ว มันเกิดจาก แบคทีเรียบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หมอนะเขาบอกงี้ ถามว่าการรักษาที่นี่ดีไหม ยาที่นี่ดี แต่การรักษาที่นี่นะ ยากนะเพื่อนๆยากลำบากไง ไม่ใช่คุณมีตังค์แล้วคุณจะเดินเข้าไปหาหมอไปโรงพยาบาลใหญ่ๆได้นะไม่ใช่นะ ประกันไม่ครอบคลุมคุณนะ บางสิ่งบางอย่างคุณต้องจ่ายเองนะนอกเหนือจากที่ว่านอกเหนือที่ประกันทำสัญญาไว้อะประกันถึงจ่ายถ้านอกเหนือประกันไม่ได้ทำสัญญาไว้คุณก็จ่ายเอง เนี่ยค่ะ อยู่เมืองนอกว่า หมอดีหมอดีจริงยาดีจริง แต่การเข้าถึงตัวหมอ การเข้าถึงการรักษาน่ะ บ้านเมืองไทยเราดีกว่าเยอะ เมืองไทยเราเนี่ยมีตังค์อะสมมุติว่าเราเป็นเศรษฐีเนาะ สมมุติว่าเพื่อนๆเป็นเศรษฐีเนาะ มีตังค์ไปหาหมอที่เมืองไทยโอ้ย บอกหมอทำนู่นทำนี่ ทำให้หมดแหละให้มีตังค์จ่ายที่นี่ไม่นะ ไปฝ่าฝืนเขาก็ไม่ได้นะเป็นกฎของเขาอะนะคะ การรักษา ที่นี่เอ๋บอกแล้วว่า ไม่ได้แบบว่า บางคนนะบางคนน่ะ ยังต้องไปเอา ใบเอ็กซเรย์จากเมืองไทยมาให้หมอที่นี่รักษาเลย เพราะว่าหมอที่นี่ สมมติว่า เราสงสัยเราว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้เรา อยากเอ็กซเรย์เขาก็ไม่เอ็กซเรย์ให้เรา ก็กลับไปเมืองไทย ก็ไปเอ็กซเรย์ที่เมืองไทยแล้วเอาใบที่เมืองไทยมารักษาที่นี่ก็มี เยอะแยะ นะ ก็เลยบอกว่าการเป็นอยู่ที่นี่อะไรที่นี่ ยาที่นี่ดีหมอที่นี่ดี แต่การเข้าถึงหมอน่ะยากการที่จะได้รับการรักษาเร็วอ่ะยาก อย่างเป็นไข้นะ เธอต้องเป็นไข้ก่อนอาทิตย์หนึ่งอ่ะเธอถึงไปหาหมอได้นะเธอต้องกินพาราก่อนนะอาทิตย์หนึ่ง3 วัน 5 วันเธอถึงไปหาหมอได้นะถ้าเธอเป็นไข้วันนี้พรุ่งนี้นะ เธอไปหาหมอเขาบอกว่าเอาพาราไปกินก่อนอาทิตย์หนึ่ง ถึง ค่อยว่ากันเขาจะพูดอย่างนี้เลยนะ นี่แหละค่ะการรักษาเมืองนอกการเป็นอยู่ของเมืองนอก เนาะ อ้าวเรื่องนี้เสร็จไปแล้วนะ เรื่องนี้เสร็จไปแล้วนะแล้วก็มีแฟนคลับบางคนเขาบอกว่าให้พูดเรื่อง ผู้ชายฝรั่งให้เงินใช้หรือไม่เพราะว่า ตอนนั้นที่เอพูดไปอ่ะเขาบอกพูดไปกินข้าวไปไอ้คนลุ้นก็รอลุ้นอ่ะกว่าข้าวจะหมดคำ โอ้ย คอยเอาใจมุเจ้ายากจริงเนาะ <laughs> ก็ถามว่า แฟนฝรั่งให้เงินใช้ไหม บางคน ให้ บางคนก็ไม่ให้ บางคน เอ๋ก็บอกแล้วว่าบางคนมา ก็ให้แค่10 ยูโร20 ยูโรต่อเดือนก็กินอยู่เขาก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ให้เงินถือ นะบางคนก็โดนแบบนี้บางคนมาก็ต้องดิ้นรน หางานทำหาอยู่เมืองนอกนะคุณจะจบปริญญา คุณถึงคุณจะจบปริญญาตรีปริญญาโทนะถ้าคุณเลิกงานนะคุณไม่มีสิทธิ์หรอกยกเว้นแต่ว่าคุณจะเก่งภาษาจริงๆอ่ะคุณมีสิทธิ์เลือกงานได้ทั้งพวกลูกเศรษฐีกันเขามาเรียนเมืองนอกนะเขามีสิทธิ์อะไรนะคะเพราะว่าเขาเก่งภาษากันไงพื้นฐานเขาแน่นไงอย่างพื้นฐานพวกเรามันไม่แน่น เราไม่มีสิทธิ์หรอกอย่างเอเนี่ยเอแทบจะไม่มีสิทธิ์เลยถ้าแฟนไม่เอาเข้าถ้าแฟนไม่บรรจุเป็นพนักงานบริษัทเขาเอก็ไม่มีสิทธิ์หรอกขนาดทำบริษัทเขานะก็ต้องมานั่งรอแฟนนะไม่ใช่ว่าเอจะตัดสินใจอย่างเดียวเนี่ยสมมุติว่า เลขเบเตเวการเสียภาษี 21% หรือ 6% เนี่ย ก็ต้องมานั่งดูใบนะใบนี้มันเสียกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใบเสีย 21% ก็ต้องใส่เข้าไป 21% บางทีมันไม่มีใบก็ต้องมานั่งรอแฟนถามแฟนนะคะมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะการหางานทำที่นี่ สามีจะให้เงินหรือไม่ให้เงิน อันนี้น่ะมันอยู่แต่ละครอบครัวมันอยู่แต่ละดวงมันอยู่แต่ละโชควาสนาด้วยนะคะ บางทีถามเอว่าถ้าถามเอว่า แฟนฝรั่งให้เงินใช่ไหม เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาฉลาดแล้วฝรั่งเขาทันสมัยแล้ว ฝรั่งเขารู้ทันผู้หญิงไทยแล้ว เดี๋ยวนี้อะไรผู้หญิงไทยก็จะเอาฝรั่งเอาฝรั่งไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองก็แล้วแต่เมื่อก่อนนะแต่ซึ่งเรายังไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะเราก็บอกว่าเอะอะไรก็ฝรั่งฝรั่งฝรั่งโอ้ยเอาผัวฝรั่งนั่นรู้แล้วรู้รอดไปจะได้รวยๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนในคน อะไรนะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนี่ย <laughs> ก็ดีอย่างสมมุติว่าอย่างมีแฟนฝรั่งก็ดีดีตรงไหน ดีได้มาเมืองนอกดีได้มาเที่ยวไปประเทศนู้นประเทศนั้นประเทศนี้ ดี ค่าเงินเขาสูงอ่ะมันก็ดีตรงนี้แต่ทำไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงที่ว่าวัฒนธรรมเราแตกต่างกันอะแตกต่างบางคนยิ่งมีลูกติดยิ่งมีปัญหาอย่างเอเนี่ย ก็มีปัญหากับลูกๆเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะแต่ว่าก็ไม่ได้หมดทุกคน แต่เอเคยเล่าไปแล้วเนาะแต่เอก็ไม่ขอเล่าอะไรอีกก็แค่ให้เพื่อนๆบอกว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ perfect หรอกนะคะ บางคนก็แต่ปัญหากับแฟนเอไม่เคยมี ส่วนใหญ่ทะเลาะกันก็ทะเลาะกันเรื่องลูกเขานั่นแหละ แล้วถามว่าชีวิตคนเรามันไม่ perfect บางคนมาแล้วเห็นไหมก็มีลูกติดอ่ะอย่างผู้ชายมีลูกติดอ่ะ ลูกติดบางคนทำงานลูกติดบางคนไม่ทำงานขอแต่ตังค์พ่อแม่อะไรเงี้ยโตอายุ35 36แล้วยังขอตังค์พ่อแม่อีกอ่ะเอาคุณรับปัญหาเข้าไป บางลูกติดบางครอบครัว ดีดีทำงานให้เงินพ่อแม่พ่ออยากได้อะไรก็ให้แม่อยากได้อะไรก็ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะสังคมของเขาอ่ะ ก็เหมือนกับบ้านเรานั่นแหละค่ะอย่าคิดว่าฝรั่งอยู่เมืองนอกแล้วสังคมจะแตกต่างจากบ้านเราไม่ใช่ แต่ละคนแต่ละภาคเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันอย่างลูกภาคนี้ขี้เกียจลูกภาคนั้นขยันลูกภาคนี้ช่วยเหลือตัวเองลูกภาคนี้ขอแต่ตังค์พ่อแม่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันละค่ะอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันแต่ละภาคไม่เหมือนกัน อย่างแต่ละภาคก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่นี่ก็เหมือนกันที่เมืองไทยเนาะแต่ที่นี่ก็เหมือนกันแต่ละภาคก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีเพราะฉะนั้นเราตั้งกะเกณฑ์ไม่ได้ว่าผัวฝรั่งให้เงินเมียใช้เท่าไหร่ผัวฝรั่งให้เงิน อะไรใช้เท่าให้เงิน ถ้าคุณมาแล้วเขาจะให้เงินคุณใช้ไหมบางคนมาแล้วยังก็ต้องมานั่งบางคนมาแล้วยังไม่รู้ภาษานะยังต้องวิ่งงอกงอกงอกไปทำตามนู่นตามนั่นตามนี่บางคนนะมาแล้วก็ แอบเอาเงินของผัวเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อที่จะให้ครอบครัวส่วนหนึ่ง เพราะไม่ให้ครอบครัวรู้ถ้าเกิดว่าแฟนรู้ไม่ให้แฟนรู้ถ้าเกิดว่าแฟนรู้เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็มี เยอะแยะค่ะอย่าคิดว่า เรามาได้ผัวฝรั่งแล้วเราจะสบายนู่นนั่นนี่ถามว่าลุงฮันให้ตังค์เอใช่ไหม ลุงฮันให้ ลุงฮันแกให้ลุงฮันแกใจดีแต่เราไม่ใช่ว่าเราเห็นเงินเขาแล้วเราจะเอา เราก็ดูสิรายรับรายจ่ายบัญชีในบริษัทต้องจ่ายเท่าไหร่อันนี้ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่อันนู้นต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่เราจะไม่เห็นเงินเขาแล้วเราจะต่อตูไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็เลย จะมานั่งตั้งกะเกณฑ์ไม่ได้ว่าแฟนฝรั่งให้คุณใช้ไหมถ้าเรามาแล้วเราก็มีปัญญาเราก็ทำมาหากินของเราไปเลยไม่ต้องสนใจนะทุกวันนี้เอก็บอกว่าทุกวันนี้นะเอบอกว่าถ้าสมมุติว่าแฟนเอไม่มีงานเข้ามานะเอก็ต้องไปทำงานข้างนอกเหมือนกัน นะเพราะว่าทำไมถึงทำงานข้างนอกถามว่าอีกประมาณ 3-4 ปีแฟนเอจะเกษียณเนาะก็มีเงินเกษียณกินก็แฟนบอกว่าไม่ให้ไปบอกว่าโว้ยฉันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่ให้ฉันไปฉันก็ต้องมีไปมั่ง เขาก็อยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ทำงานพอทำงานแล้วมันก็ไปนู่นไปนี่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกของเขานะแต่ความรู้สึกของเราไม่เรายังมีแรงเราทำไปเลยค่ะเราไม่ต้องไปสนใจเธอ เราทำงานข้างนอกดีกว่าทำงานข้างในเราทำงานข้างนอกเราเจอคนข้างนอกเวลาเรามีปัญหาขึ้นมาอะไรมาคนข้างนอกไม่ใช่ว่าคนข้างนอกจะช่วยเรานะเรามองเห็นโลกภายนอกมากกว่าภายในถ้าเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำงานแต่ในบ้านเรามีปัญหาอะไรขึ้นมาเราไม่เห็นภายนอกนะเราก็เห็นแต่ในบ้านอย่างนี้แหละ ก็หนีกลับบ้านอย่างเดียวหุ้ยเอ๊ะทะเลาะกับลุงฮันบ่อย <laughs> หนีกลับบ้านก็มีหนีซื้อตั๋วเครื่องบินเองนะคะหุ้ยแรง อันพูดแบบว่าไม่อายเลยอะก็คือแบบว่า เราจะพูดแบบว่าให้ดูว่าเหรียญมันมีสองด้านนะ ทะเลาะกันเรื่องลูกเขานั่นแหละ ก็เลยหนีกลับบ้าน หนีกลับบ้านลูกเขาก้าวร้าวใส่เราไง เยอะเยอะมากคนวงในจะรู้แต่เราไม่ขอพูดนะขอพูดแค่นี้ไงแต่สำหรับกับฮันเองเนี่ย ดีทุกอย่างแต่สำหรับกับลูกเขาคือบางคนเรามีปัญหากับบางคนกับบางคนเราก็ไม่มีปัญหานะคะก็จะให้เพื่อนๆดูว่าเหรียญน่ะมีสองด้านเสมอมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีทะเลาะกันก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็เรื่องนี้แหละนี่แหละค่ะวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกัน หนีกลับบ้านหนีกลับบ้านเสร็จก็ไม่พ้นอีกไม่พ้นอีก <laughs> ก็หนีกลับบ้านเนี่ยซื้อตั๋วเองซื้อตั๋วเครื่องบินซื้ออะไรเองเลยเนาะ เวลาโกรธก็ไปแม่งเลี้ยวไอ้นี่ก็ไม่ง้อนะเวลาโกรธนะเนี่ยลุงงานก็ไม่ง้อนะเวลาโกรธนะก็คือ พอเราจากกันแล้วน่ะ พอเราจากกันแล้วมันทำให้เราคิดว่า เราเคยมีความรู้สึกดีๆร่วมกันเราเคยมีความสัมพันธ์ร่วมกันเราเคยมีสิ่งที่ดีร่วมกันมา เราคง จากกันไม่ได้อะต่างคนก็ต่างร้องไห้ต่างคนก็ต่างร้องไห้แล้วก็มานั่งคุยกันเนาะแล้วก็มานั่งก่อนที่เอจะกลับมานะเอ ก็มานั่งทำสัญญาก็เหมือนเดิมกลับมาก็เป็นลุงฮันเหมือนเดิมใจดีเหมือนเดิมให้เหมือนเดิม ให้คนอื่นเหมือนเดิมให้นู่นให้นี่เหมือนเดิมใครอยากได้อะไรก็ให้เหมือนเดิมก็เป็นลุงฮันเหมือนเดิม ก็เลย ไม่รู้จะทำไงเราก็เลยต้อง อันไหนเรายอมได้เราก็ต้องยอมอันไหนเราแบบว่า ไม่ยอมอันไหนเราไม่ยอม เราก็ไม่ยอมเราก็แข็งแข็งเอาเลยฝรั่งบางคนรู้จักแต่จะรับอย่างเดียวไม่รู้จักการให้ฝรั่งบางคนรู้จักแต่ การให้ไม่รู้จักเอาเนี่ยอย่างลุงฮันเนี่ยรู้จักแต่ให้ให้ให้แต่ไม่เคยเอาของคนอื่นตัวเองถึงตัวเองไม่มีเท่าไหร่เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวก็ถอดให้น่ะผัวเอ๋น่ะ ถูกทะเลาะกันเรื่องเนี่ยทะเลาะกันเรื่องใจดีเนี่ยทะเลาะกันประจำไม่มีเรื่องอะไรหรอกค่ะเรื่องลุงฮันเนี่ย นั่นแหละก็เลยบอกว่า แฟนฝรั่งบางคนให้ รู้จักแต่การให้แฟนฝรั่งบางคนก็ไม่รู้จักการให้แฟนฝรั่งบางคนเขาก็เหนียวเก็บไว้ให้ลูกเขา ก็มีลูกติดเขาก็เหนียวเก็บไว้ให้ลูกเขาก็ไม่ให้ผู้หญิงไทยอย่างเราใช้ แฟนฝรั่งบางคน เขาก็ให้เขาก็แบ่งให้แบ่งให้แบ่งให้ยังไงนี่เงินเดือนเธอนี่เงินเดือนฉัน ก็แบ่งกันไปไม่ก้าวก่ายกันแฟนฝรั่งบางคนแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเราไป ตั้งกะเกณฑ์ไม่ได้อะค่ะเนาะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวไปกินส้มตำกันต่อเดี๋ยวไปดูภาค2กันนะคะเดี๋ยวกินส้มตำกันต่อนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะ